คนตกน้ำเจ็ดจำพวก ระดับต่างๆแห่งบุคคลผู้ถอนตัวขึ้นจากทุกข์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลเปรียบด้วยบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกเหล่านี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก เจ็ดจำพวกเหล่าไหนเล่า ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ หนึ่ง บุคคลบางคนจมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลย สอง บุคคลบางคนผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลย สาม บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ สี่ บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ ห้า บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่ง หก บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้ว เจ็ด บุคคลบางคนผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลจมน้ำคราวเดียวแล้วก็จมเลยเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ประกอบด้วยอกุศลธรรมฝ่ายเดียวโดยส่วนเดียวอย่างนี้แลเรียกว่า จมคราวเดียวแล้วก็จมเลย ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลยเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ว่าศรัทธาเป็นต้นของเขาไม่ตั้งอยู่นานไม่เจริญเสื่อมสิ้นไป อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมเลย ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย และศรัทธาเป็นต้นของเขาไม่เสื่อมไม่เจริญแต่ทรงตัวอยู่ อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สามเป็นโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพานมีการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้า อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วเหลียวดูรอบๆอยู่ ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่งเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์สามและเพราะความเบาบางแห่งราคะโทสะโมหะ เป็นสกทาคามีมาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียวแล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่ง ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้วเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดีมีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นเพราะความสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าเป็นโอปปาติกะ มีการปรินิพพานในภพนั้นไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้นแล้ว ภิกขุทั้งหลายบุคคลผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ผุดขึ้นคือ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีหิริดีมีโอตตัปปะดี มีวิริยะดี มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ อย่างนี้แลเรียกว่าผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลบุคคลเปรียบด้วยบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกซึ่งมีอยู่หาได้อยู่ในโลก